โยโอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม BOBBY RICH แล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาเอาตัวรอดจากปราสาทครับผม ปราสาทลึกลับมาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากปราสาทครับผมปราสาทอันนี้คือเป็นปราสาทที่ ปลุกผีขึ้นมานะครับผมผีในปราสาทอ่ะคือในปราสาทมันก็เก่าอยู่แล้วใช่ปะ คือมันปลุกผีขึ้นมาครับผมผีแบบคนที่ตายไปแล้วในปราสาทอ่ะให้มาไล่ล่าเรานะครับผมหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวลุยกันก่อนแล้วกันนะผมไป เราถูกลักพาตัวแล้วเปิดประตู ลักพาตัว จะไป มันไม่รู้ซะแล้วว่าผมเป็นใครครับผม โอเค ตอนนี้ขวาร้ายซ้ายดี เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ มั่วไปหมดครับผม ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ลักพาตัวผมครับผมลักพาตัวผิดคนละอันนี้ครับผมหลีกเลี่ยงโครงกระดูก ได้เลยเพื่อน มันไม่รู้ซะแล้วว่าผมเป็นใคร มาตรงนี้ก่อนนะผม ผมนี่ปล้นธนาคารผมนี่หนีคุกผมนี่โอ้โหทำมาทุกอย่าง มา ผมนี่คือสุดยอดแล้วครับผมเป็นสายลับก็เป็นมาแล้วอุ๊ยไอโครงกระดูกตรงนี้ยากนะ คือมันมันเล็กจัดอะดูดิ ต้องกระโดดปะ โอเคกระโดดก็ได้นี่หว่า โอเคกระโดดข้ามครับผม กระโดดข้ามจะเป็นอะไรที่ดีกว่า โอเคตรงนี้ก็ต้องกระโดดข้ามเช่นกัน โอเค มาด่านแรกครับผมแล้วก็ผ่านไปอันไม่ยากเย็นนี่มีพรมแดงด้วยครับผมปราสาทนี้น่าจะเป็นแบบ ปราสาทของคนรวยครับผมของกษัตริย์สมัยก่อนหรือเปล่า โอเคมาตรงนี้ครับผม อะไรเนี่ย ปีนขึ้นบันไดไปโอเคแล้วมีกล่องสมบัติผมเก็บอะไรไม่ได้เลย มา ขึ้นบันไดครับผมเก็บเหรียญกันสักอ๋อเก็บเหรียญไม่ได้เอ้ยไม่เอาไม่เอาเพื่อนจะให้ผมซื้อดูดิ จะขายของอีกแล้วอ่ะ โอ้โห <laughs> มามันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอที่ผมจะเล่นแบบว่าเทคเดียวแบบว่าไม่ตายเลยอะ โอเค มาครับ มาเอา สองรอบสองครั้ง สองหนสองคราว โอเค ก็เวอร์ไปทางไหนวะ ทางนี้ใช่ปะ โอเคเอาดีๆรอบนี้มา ครั้งที่สามนี่ไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้น โอเค ยากเหมือนกันนะเนี่ยพูดตรงๆดูดิ ช่องมันก็เล็กครับผม ผมไม่เล็กไง ผมไม่เล็กหรอกไอ้ด่านแบบนี้ครับผมอย่าตกนะเว้ยกูมาไกลครับผมดูดิมาไกลมามาไกลเกินเอื้อมแล้วอะ จะตกมันก็กระไรอยู่โอเคได้เลยครับผม ลงไปในหลุมนี้ครับผมได้เลย มา นี่ครับผม เรารู้สึกได้ว่าอยู่ใต้ดินกระโดดบนหิน เราเรารู้สึกได้ว่าอยู่ใต้ดิน กระโดดบนหิน ไม่เข้าใจ <laughs> มึงแปลมาโคตรมั่วเลย โอเคอยู่บนลาวาครับผมต้องข้ามหินไป อันนี้หินแบบ หินอันนี้ครับผมอุ๊ยกดไม่ติดละ หินแบบไวเบรเนียมดูดิ โดนอยู่ในลาวาก็ไม่ละลายครับผม จะไป มา เราต้องกระโดดข้ามหินนี้ไปครับผม มันกระโดดไม่ติดอ่ะ คือผมพยายามไปหาแบบปรับปุ่มกระโดดให้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะ คือปุ่มมันเล็กอ่ะ บางทีเรากดไม่ติดครับผม คือมันไม่มีให้ตั้งค่านะ โอเค เดี๋ยวเราก็ กระโดดข้ามไปก่อนแล้วกัน ครั้งที่สามอยากให้มันเกิดขึ้น อย่า โอเค ต้องข้ามตรงนี้ไปนะครับผม ข้ามอะไรเนี่ย ยังไม่ตกเลยนะเมื่อกี้ คือตีนจุ่มครับผม จิ้มจุ่มไง ตีนมันจิ้มจุ่ม ดูดิ โอ้โห เกินไป ได้เลย ได้เลย ต้องเอาจริงแบบขั้นสุดครับผม แบบสุดขั้น ขั้นสุดแบบสุดขั้น มา นี่ สุดขั้นครับผม สุดขั้น เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เปล่าที่ผมล่วงเมื่อกี้ โอเค ขั้นสุดแบบสุดขั้น แบบสุดขั้น โอเค นี่ไงพอผมเอาขั้นสุดแบบสุดขั้นมันก็ง่ายนิดเดียวครับผม ไต่เชือกไป อย่างที่บอกครับผม ลักพาตัวมาผิดคนแล้ว ผมมันเป็นแบบนักโทษแหกคุกครับผม เป็นสายลับ เป็นแบบเป็นทุกอย่างครับผม เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ รีบรีบไปยากโอเค ทัน ไป มา โอเค นี่ครับผม ลักพาตัวผิดคนมันก็จะแบบนี้แหละครับ ลักพาตัวเทพเจ้าครับผม โอเค รีบรีบโอเค ทันอยู่ รอมันลงครับผม รอมันลง รีบรีบโอเค ทันอยู่ ลงไป กับดักเยอะเหลือเกินครับผม ปราสาทอันนี้ รีบรีบโอเค มากันต่อ อย่าตรงนี้ โอ้โห ดูดิ คือกับดักนี่ทำมาฆ่าโดยเฉพาะครับผม ทำมาฆ่าข้าศึกเลย แล้วจะไปไงเนี่ย ต้องรอมันลงปะ เฮ้ย เดี๋ยวนะผมเหยียบ checkpoint ยัง เหยียบละ แล้วไปไงวะ อ๋อ กระโดดข้ามครับผม มันก็กระโดดข้ามได้นี่หว่า เดี๋ยวดูก่อน มันจะมีลาวาตามพื้นด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมเยอะครับผม มันเลอะเทอะ โอเค ดูดูลาวาครับผม ตรงนี้เราก็ต้องมากระโดดตรงนี้ โอเค อันนี้แบบเป็นใบเลื่อยครับผม มาไปเรื่อย แท่นวางกำลังตกลงมา ไปเร็วๆนี้ มึงแปลอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน อุ๊ย กดกระโดดไม่ติดอีกละ คือมันแปลผมก็ไม่ค่อยเข้าใจครับผม ถ้ามึงแปลว่ารีบไปเร็วๆเข้า แท่นวางมันจะร่วงอะไรประมาณนั้น ผมก็เข้าใจอยู่ มันกดกระโดดไม่ติดอ่ะ อะไรเนี่ยดูดิปุ่มกระโดดแม่งโคตรจะเล็กครับผม ตรงขวาเห็นปะมุมขวามันเล็กแค่นั้นแหละ โอเคกระโดด กระโดดครับผมเราไม่มีเวลาเยอะเราไม่มีเวลาเยอะอย่าเลยเถอะอย่าเลยเถอะโอเค มา เวลาเรามีน้อยครับผมอุ๊ยอุ๊ยโหมันหายไปด้วยเหรอ โห เชียจัดครับผมต้องเล่นกับเวลาอุ๊ย คือมันเล็กด้วยครับผมและต้องเล่นกับเวลาด้วย โคตรยาก คือมันจะหายไปด้วยนะครับไอ้แท่นไม้เนี่ย เราต้องเดี๋ยวนะ ฟึบ แล้วก็อุ๊ย มันเล็กไป ทางเดินมันเลี้ยวรถคดเคี้ยวซะด้วยครับผม ผมพยายามไปเร็วๆแล้วนะเมื่อกี้ มันก็ยังล่วงครับผม มันไม่ใช่มะม่วงอุ๊ย คือกูเร็วแล้วอ่ะ ไม่ใช่มะม่วงครับผมแต่ล่วงอย่างเดียว โอเค ต้องเร็วสักแค่ไหนครับผมดูดิดูดิผมโอ้โห มึงไปพาเดอะแฟลตมาเล่นไป นี่กูว่ากูเร็วแล้วนะ โอ้โหเกินไปแต่ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ครับผมผมบอกเลยไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ไม่มีไม่พู กูเร็วละ โอเคครับผมโอ้โห กว่าจะผ่านมาได้นะครับโอ้โหโคตรนานผมบอกเลย โคตรของโคตรนานอะ โอเคมาเรามาต่อครับผมเอ้ยใช่ปะเนี่ย ใช่เปล่า หรือว่าผมมาที่เดิมมาเนี่ยไม่ใช่ใช่ปะ เฮ้ย มันต้องด้านบนดิโอเคเดี๋ยวผมฆ่าตัวตายก่อน โอ้โหไม่ใช่ละ ผมต้องไปอยู่ด้านบนเมื่อกี้ผมลงพลาด โหเกินไปโอเคผมต้องมาอยู่ตรงนี้ครับผม เราต้องไปด้านบนนู้น นี่อ๋อไม่ใช่ โอเค โอ้โหด่านนู้นกว่าจะผ่านมาได้ครับผม ปราสาทนี้มันยากจริงนะ โอเคดูดิต้องหลบลาวาตรงนี้ด้วยครับผม โอ้ย โอเคเกินไปเพื่อน ยากไปอ่ะ ประมาณยี่สิบเอ็ดด่านครับผมตอนนี้เรามาแบบเกือบจะครึ่งทางละ โอเคเหยียบครับผม โอ้ มันต้องเหยียบให้พอดีเป๊ะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูครับผม เอาดีๆดูดิไฟเผาครับผมไฟโลกัน กูเนี่ยบ้าพลัง โอเค แล้วเราต้องเหยียบตรงนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวเรามันมาก่อนนะ นี่แบบนี้แบบนี้เห็นปะ มา แบบนี้แบบนี้เห็นปะ โอเคแบบนี้แบบนี้เห็นปะโอเคอย่าตกนะเว้ยกูมาไกลอยู่ ถ้าตกนี่มึง กูตบหน้ามึงแน่ กูโอเค เกือบโดนกูตบหน้าแล้วมึงไอ้สัตว์กูบอกเลย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยโอเคมา ต่อครับผมโหกว่าจะผ่านมาได้ หัวตรงนี้เชี่ยอะไรอีกอะ โอเคกระโดดข้ามนะอุ๊ย speed ครับผมแท่น speed โหมัน มันเร็วอีกแล้วไง นี่ครับผมกลายเป็น The Flash แล้วแล้วผมไม่ชอบเลยแท่น speed แบบนี้ แทะอุ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่ตกไม่ตก มาสมาธิครับผมต้องมีสมาธิ ต้องมีน้ำกะทิ โอเค ต้องมีอุ้ยแล้ว เฮ้ยอย่าตกอย่าตกเออเกือบ โอเคดีที่เรียนปีนป่ายมาครับผม เรียนยิมนาสติกมากรึโอเค เทคเดียวพอเพื่อนตรงนี้ ด่านง่ายๆนะอุยโจ โอ้โห อะไรวะ เกินไปแต่ละด่านของมันครับผม โคตรน่าตบหน้าเลย คือมัน โอเคโอเคมาครับผมเอาไหมเอาไหมเราอย่าไปอย่าไปหัวร้อนครับผม โกรธคือโง่ โมโหคือคนบ้า ท่องไว้ โอเคมันง่ายนิดเดียว แค่เราต้องมีสมาธิ เราต้องกินน้ำกะทิบ่อยๆโอเค แค่นี้เราก็จะผ่าน โอเคไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากขั้นสุดท้ายเออ เพราะ มาครับผมในที่สุดโอ้โหผมเล่นอยู่เชื่อป่ะประมาณยี่เกือบยี่สิบกว่ารอบอ่ะน่าจะยี่สิบกว่ารอบครับผมกว่าจะผ่าน ด่าน speed ชาติชั่วนั่น ยากจริงครับผมผมบอกเลย โหเล่นทำผมทำผมหัวเสียเลยดูดิไอ้เชี่ยนี่กดกระโดดไม่ติดละ มาครับผมเราเดินทางมาเกินครึ่งทาง เกินครึ่งทางเกินครึ่งทางมานิดนึง โอเคเอาดีๆเอาดีๆ ไปครับผม ค่อยๆไป เราจะ ยาวเลยครับผมยิงยาวไปจนจบเลยนะ มาดูครับผม คือแบบไม่มีทางเลยที่ผมจะเล่นแบบไม่พลาดใช่ไหม คือทำไมผมต้องพลาดวะ โอ้โห คือมันเล่นกับมันเล่นกับ มันเล่นกับความรู้สึกเราครับผม โอเค ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ยากไม่ยาก เราก็แค่ต้องกระโดดไปทีละขั้นครับผม โอเคนึกว่าจะตก เอ้าอะไรอ่ะ คือโดนอะไรตาย ออกมาเหยียบไอ้ โอ้ โอ้โหต้องเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละผมผ่านไปแล้วด่านนี้ไม่เอาไม่เอา โอ้โหคือมาเริ่มตรงนี้เลยเหรอมันไม่ใช่ครับ ผมไปเหยียบ checkpoint ตรงนู้นแล้วเมื่อกี้ โอเคเออ ไอสัตว์ตกใจครับผมกว่าจะผ่านด่าน speed นั่นมาได้ครับผมไม่ง่ายเลยให้กูไปเริ่มใหม่นี่ ไอสัตว์ตบหน้ากูดีกว่า โอเคอย่าตบเลย เดี๋ยวเจ็บ มา แต่กูตบหน้ามึงอะได้อยู่ไอสัตว์ ตบหน้าไอตัวทำเกมเหี้ยๆออกมา เหี้ยจริงครับผม โอเค อย่าไปเหยียบตรงนั้นนะ ตรงนี้ครับผมไอ้คบไฟเนี่ย คบไฟคบเพลิงครับผม โอเค มากวนตีนครับผม โอเคตรงนี้ก็แค่ต้องเดินหลบไปครับผมง่ายง่าย กับดักเอ้า โอ้โหโดนกับดักควายเฉยเลย นี่ครับผมไม่ใช่กับดักหนูนะโอ้โหดูดิอันโคตรใหญ่ครับผม เอาไว้ดักควายอย่างที่บอกผมไม่ใช่ควาย ผมมันคนฉลาดครับผม อ๋อไอ้ชี่อ่ะมันเล็กไป มันเล็กเกินไปอ่ะ โอเคเราต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆเข้าไว้ครับผมไอ้ตรงนี้มันไม่มีอะไรยากหรอก แค่เราต้องมีสติเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมีสติมีสติ สติเพื่อน ช่องมันเล็กไปไปทีละนิดก็ได้นะโอเคนี่ครับผมสติสำคัญ นี่เห็นปะแค่เรามีสติครับผมทุกอย่างก็คือเรื่องง่ายหมดเห็นปะสติมันสำคัญ ถ้ามึงพลาดตรงนี้นะไอ้สัสโอเคง่ายนิดเดียวแค่เรามีสติโอเคลงท่อมาครับผม มุดท่อมาเหมือนเดิม อะไรเนี่ยเรารู้สึกถึงท่อระบายน้ำ อย่าล้มลงในกรดโอเคได้เลยกรดครับผม กรดไหลย้อน กรดยูริก กรดยูเรีย ได้หมด โอเคตรงนี้ท่อครับผม แล้วก็ก็แค่ต้องกระโดดโอเคไปทีละนิดครับผมอย่างที่บอกถ้าเรามีสติ ทุกอย่างคือเรื่องง่ายครับผม ในชีวิต มาไอ้ตรงนี้ครับผมท่อระบายน้ำแบบ น้ำพิษด้วยนะครับน้ำกรด โดนไปนี่คือพุพองแน่นอน โอเค ไงเดี๋ยวอันนี้ต้องเดาใช่ปะ คุกกี้เสียงทายครับผมเอา โอ้โห ขวา ขวาร้ายครับผม ว่าจะวิ่งขวายาวก็ไม่ได้นะขวา กลางเอาไม่ใช่ ขวาซ้ายครับผมขวาซ้ายแล้วก็กลางปะ โอเคโอ้โหอุตส่าห์เดาถูกอันแรกครับผม ขวาแล้วก็ซ้ายสุด ซ้ายสุดหยุดไม่อยู่แล้วก็ กลางโอเคเอ้ยไอเชี่ย โอ้โห ขวาซ้ายซ้ายครับผมจำไว้ แล้วใครเอาน้ำพิษมาตั้งไว้ตรงนี้ โคตรรั่ว โคตรรั่วแบบคั่วขาว โอเค มา คือผมก็เดินมาเหยียบนะ มันตั้งไว้นิดเดียวครับผมน้ำพิษตรงนี้ โอเคโหยไอ้แท่นนี้ครับผมแท่นอันเล็ก อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห แท่นมันอันเล็กไปฮะ แต่อย่างที่บอกครับผม แค่เรามีสติ แค่เรามีสติ แค่เรามีสติครับผม ทุกอย่างคือเรื่องง่าย นี่ครับผมเห็นปะ นี่เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะเชื่อผมยัง เอ้า โอ้โห มันพลาดกันได้ครับผม ถึงจะมีสตินะ มันก็ไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไป เชื่อผมเปล่า แต่ถ้าเรามีสติ มันก็ย่อมดีกว่า อยู่แล้ว อีกสองขั้น ขั้นเดียว พ้อง ไอ้ ไอ้เหี้ย แม่งเกินไปครับผม มันทำผมเกินไปอ่ะ เนี่ยผมเกลียดแบบ คือเหลือขั้นเดียวจะผ่านอ่ะ คือเข้าใจปะ ถ้าใครเคยเล่นครับผมความรู้สึกมันแบบ ไอ้สัตว์ อยากตบหน้ามันสักทีอ่ะ ใช่ เออ คือขั้นเดียวอ่ะ ไอ้สัตว์ถ้าตายตั้งแต่ขั้นแรกหรือว่าขั้นกลางๆ เออ ก็ว่าไปครับผม แต่นี่ขั้นเดียว โอเค ผ่านเว้ย มาต่อครับผม มาต่อ ไอ้ตรงนี้ครับผม ไปไง นี่ครับผม อย่าไปเหยียบน้ำกรดยูริก เฮ้ยเฮ้ย อย่า มันกระโดดอะไรเยอะ สิบเจ็ดด่านครับผม ผ่านมา สิบเจ็ด ขั้นแล้วนะ เหลืออีกประมาณ สามสี่ เหลืออีกประมาณ สี่ห้า ขั้นครับผม เฮ้ยเฮ้ย โอเค อย่าไปกระโดดอะไรเยอะ อย่าไปกระโดดอะไรเยอะ อย่าไปเลอะเทอะ ให้มัน โอเค ให้มันมาก ทางนี้ครับผม ทางนี้ชัวร์ เอา ตายเฉย ไอ้ท่อนี้น่าจะร้อนครับผม ท่อไอร้อนหรือเปล่า เหยียบไม่ได้ครับผม เราก็แค่ต้องกระโดดข้ามมันไป ก้าวข้าม ความผิดหวัง โอ้โห ความผิดหวังยังเกิดขึ้น ก้าวข้ามอดีต มา ไอ้ตรงนี้มันจะสักแค่ไหนกันเชียว ด่านยากๆผมผ่านมาหมด ด่านง่ายๆแบบนี้แหละ กินเวลาโคตรนานครับผม ผมบอก <laughs> ด่านยากๆนี่ผมเล่นผ่านมาหมดครับผม แต่ด่านง่ายๆด่านควายๆ กูมาตาย มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่อง พ่องเหอะไอสัตว์ ขั้นเดียวเนี่ยนะ โอเค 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 เคโลโล โอเค ไอ ไอเหี้ย ปีนบันไดขึ้นไป ได้เลย ไอเหี้ยนั่นเล่นผมอยู่ตั้งนานครับผม ไอตัวเหี้ยนั่นน่ะ ไอตัวเงินตัวทองนั่นน่ะ ไอตัวแบบ monitor lizard นั่นน่ะ ไอตัว crocodile นั่นน่ะ โอเค มาครับผม หลบรถ โอเค ไปก่อน ไปก่อน มา รอรถจอดครับผม รอรถจอดครับผม โอเค อันนี้ไม่ยาก ไม่ยาก รถอย่าชนเรา ได้เลย มาครับผม ด่านยี่สิบละ โหยตรงนี้ ช่องมันเล็กอีกแล้วไง เฮ้ยเฮ้ย ไม่เหยียบ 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 มาตายสีเขียวครับผม ใกล้ละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อน ด่านยากๆเราผ่านมาหมดแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ย คือตัวมึงอ้วนไป ดูดิ ตัวมันอ้วนครับผม โอเค โอ้โห รอบนี้ไปตายสีเหลือง โอเค ถือว่ายังมีการพัฒนาครับผม คนเราต้องมีการพัฒนาในชีวิต อันนี้ไม่พัฒนาครับผม ไปตั้งแต่ด่านแรกเลย เอาดีๆ อย่าให้มันมีครั้งที่ห้าสิบเก้า โอเค โอเค โอ้โห ครั้งที่หกสิบนี่ไม่ควรนะ ไม่ควรจริงๆ ไม่ควรจริงๆ ไม่ควรแบบจริงๆจังๆอะ เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เกือบ เกือบ ไอ โอเคครับผม กว่าจะผ่านมาได้ แม่งกินเวลาผมโคตรนาน นานแบบนานจริงๆอะตรงเนี้ย โห นานพอๆกับไปด่านสปีด ชาติชั่วนั่นเลยครับผม โอเค มาตรงนี้ต่อ เอา เริ่มปุ๊บตายปั๊บครับผม โอเค ใกล้ละ ตอนนี้เราขึ้นมาบนถนนแล้วครับผม เราออกจากปราสาทมาได้แล้วนะ แต่มันยังวางกับดักไว้บนถนนด้วยครับผม ไอ้ปราสาทชาติชั่วตรงนี้ โอ้โห เพื่อน ด่านง่ายๆเนี่ย ผมขอเถอะ ผมผ่านมาแบบหลายด่านแล้วนะ ให้มันเทคเดียวผ่านอะ เข้าใจปะ แบบว่าชีวิตเดียวอะ โอ้โหเอ้ย ไอ้ ไอ้คนดีมา เอาดีๆ กูเหนื่อยกับมึงละ ดูดิ เป็นด่าน ด่านมัน ยี่สิบสอง ด่านเท่านั้นครับผม แต่ว่ามัน มันกินเวลาไปโคตรนานจริงๆ ผมบอกเลย ดูมันทำ อะไรวะ เฮ้ย ผมลืมเรื่องสติไปแล้วครับผม เราต้องมีสติ เออ เราต้อง นะโอเค ไม่เป็นไร เราต้องตั้งสติ ตั้งสติครับผม ลืมไปได้ไง โอ้โห เราทำ เรากระโดดเร็วไปเมื่อกี้ เราต้องมีสติ โอ้ย สติเหี้ยอะไรไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ โอเคครับผม โอ้โห ผมใช้เวลาโคตรนานนะครับ ดูดิว่ายากแค่ไหนดูดิ ดูนะ โอ้โห ดูดิเพื่อนเราดิ ดูเพื่อนเราประมาณสิบกว่าคนนะ ไม่มีใครผ่านเลยครับผม ผมกว่าจะผ่านมาได้โคตรของโคตรของโคตรนานครับผม โอเค คุณทำได้แสดงความยินดีด้วย เป็นด่าน ยี่สิบสอง ด่านที่ผมบอกเลยว่ายากสุดๆ นี่ครับผม ผมผ่านแล้วนะ อันนี้ผมผ่านแล้วนะ ยากแบบโอ้โห ยากแบบไม่มีอะไร ยากมาเกินขั้นน่ะ ที่ผมเคยเล่นมาครับผม อันนี้ยากสุดๆแล้ว โอ้โห ยากจริง โอ้โห นี่ครับผม กว่าจะผ่านมาได้ นี่ดูดิ ดูเพื่อนเราดิ แล้วถ้าให้ผมไปเล่นอีกรอบนี่คือผมไม่ผ่านแน่นอนนะผม คือมันไอ้ผ่านอะมันผ่านแหละ แต่คือมันใช้เวลานาน โอ้ย โอเค โคตรยากครับผม ผมบอกเลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน หนีออกจากปราสาทครับผม อันนี้เราหนีออกมาได้แล้วนะ โห ยากจริง ยากจริงครับผม โอเค ความพยายามล้วนๆครับผม เอ้ย เพื่อนเราผ่านมาได้แล้วคนนึง นี่ครับผม ความพยายามล้วนๆครับผม ผมบอกเลย ก็คลิปนี้ครับผมไม่ขออะไรมาก กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะผม กด sub ให้ด้วยนะ กด sub กดไลค์ให้ด้วยครับผมในความพยายามของผม บอกเลยว่ามันยากจริงดูดิ เพื่อนไม่ผ่านกันเยอะมากอะ กด กด sub กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผม คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ อย่างที่บอก โอ้โห เพราะว่ามันยากจริง ดูดิ มันยากสุดๆอะ ผมบอกเลยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผมบอกเลยผมเล่นไปประมาณชั่วโมงอะ ประมาณเกือบชั่วโมงอะนะครับ มันนานจริง โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม เหมือนเดิม ฝากกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะ มาดูว่าผม เพื่อนเราด้านหลังนี่เต็มไปหมดเลย ไม่ผ่านกันนะครับ มันยากจริง เดี๋ยวผมลองมาโดดให้ดูอีกทีนึง <laughs> ไม่ผ่านละ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าไปละ